กลับมาแล้วครับผมเบรกนี้เดี๋ยวเรามาตรวจ demo
Demo กันซะหน่อยวันเบรกนี้ก็เป็นคนวิจารณ์นิดๆหน่อยๆนะฮะ
นิดนึงนิดนึงเรียกว่าฟังไอเดียของน้องๆกันหน่อยเพลงแรกพี่
มีมา2เพลงใช่ไหมเอาเพลงแรกก่อน
มีสองเพลงเพลงแรกก่อนครับ
เพลงชื่อว่าความหวังสุดท้ายจากวง Submarine นะฮะจะเพราะขนาดไหนต้องไปฟัง
ฟังเลยดีกว่า
และเดี๋ยวจะได้กลับมาวิจารณ์กันยาวๆไป
ครับผม
เหมือนฉันได้พบตัวเองลำพัง เหมือนฉันได้นั่งรอใครบางคนจะพาฉันไป ออกจากโลกที่แสนเลือนลางฝันที่ฉันได้จินตนาการสุดท้ายฉันก็พบว่ามันแค่เพียงกลับคืนย้อนมา ทำร้ายให้หลงงมงาย จะเป็นจะตาย อาจเหมือนฉันได้พบดวงไฟนำทางส่องแสงมาที่ฉันมาดูเลือนลางแต่มันงดงาม เป็นดังเงาความหวังในใจขอวอนปาฏิหาริย์ให้ช่วยที่เธอให้เธอเป็นความหวังสุดท้ายที่จะเกิดจะนานเท่าไร ยังยืนอยู่ในหัวใจ เสมอ เธอเปรียบดังความหวัง เป็นดังความฝันที่ทำให้ฉันได้เดินออกไปพบความจริงในใจเพราะเธอ หยุดวันเวลา หยุดความอ่อนล้าให้พบแสงวันใหม่เธอคือความห หวังสุดท้ายข้างในหัวใจ เหมือนคืนมืดมนจันทร์กลับส่องแส
โอ้โห ไม่ธรรมดา คอร์ดเขิดทางคอร์ดนี่คือ
อืม ตายเลยอ่ะเท่เลยอ่ะ
หล่อเลยอ่ะ
ชอบนะแล้วเขาก็แบบเปลี่ยนคีย์เอ้ยเปลี่ยน
มีเปลี่ยนมีโน้ตมีคอร์ดแปลกๆเข้ามา
คีย์อะไรไปตลอดไปไปมามาเออ ผมชอบฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือว่าเขาชื่อเพลงความหวังสุดท้ายฮะ
โอ้ อ่า
และดนตรีเขาทำเป็นแบบลอยๆหน่อย
ใช่
มันเหมือนถ้าเราถ้าเกิดผมหลับตาดูก็เหมือนแบบ ยืนอยู่คนเดียว
อืมอืม
ที่จะรอแสงรออะไรสักอย่างไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะแต่เหมือนเขาก็ทำให้เข้ากับเพลงเออใช้ได้นะผมชอบนะผมชอบ
อ่าอ่า เนื้อเพลง ใช่ได้ โอ้ยถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่เก่งเลย
แต่ว่าเรื่องเนื้อเพลงนี่ต้องบอกตรงว่าไม่ผมไม่แตกฉานมากเพราะว่าวันนี้ฟองเบียร์ไม่มาด้วยแต่อันนี้
ยังไม่รู้ใช่ใช่ ใช่ถ้ามีพี่ฟองเนี่ย work
ผมชอบ
แต่ดนตรีเท่
ดนตรีเท่
เท่มากชอบชอบชอบ
รายการมาก
ให้คะแนนนิดนึงพี่10 คะแนนให้เท่าไหร่พี่
จะเต็ม เต็ม10ใช่ไหม
สมมติ 10คะแนน
อันนี้ผมก็ไม่เคยแต่นี่ผมบอกเมื่อกี้ขึ้นมาตอนแรกผมก็บอกผมเลยผมชอบ
ชอบชอบ
ผมให้8เลย
โอ้โห
ผมให้8ผมว่าเขามีสไตล์ดีแล้วล่ะถ้ามีการมาปรับปรุงมาอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะมีการมานั่งคุยกันหรือทำงานกันจริงๆถ้าเกิดมันได้ทำงานจริงๆไปได้
อืม อ่า ใช่ใช่
มันมีสไตล์ของมันอยู่
ใช่ใช่ใช่เท่แล้วผมชอบอันนึงคืออัดเปียโนอ่ะเปียโนแกรนเปียโนเลยเหรอ
ชอบครับ ก็แสดงว่าไม่ธรรมดา
เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
โอ้เท่เท่เท่อ่ะ
นะครับ
นะครับอ่ะเพลงต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งวงชื่อวงว่า Heartbreaker
อ่า
อ่ ชื่อเพลงว่าสิ่งที่หาย แหมจะเป็นยังไงไปฟังเลยดีกว่าครับ
ครับ ไปฟัง
ยังคงรำร้อง ยังคงเฝ้ามองรูปภาพเธอ ใบเดิมๆที่ตรงนั้นเคยมี แค่เรา แสงที่ส่องลงมาจากปลายขอบฟ้าที่แสนไกล ฉันได้แต่รอคอยจากวันที่เธอเดินจากไป อยู่ตรงนี้ช่างทรมาน เหลือเกิน สับสน ยังคงรำรอ ยังคงเฝ้ามองรูปภาพเธอ ใบเดิมๆที่ตรงนั้นเคยมี แค่เราเวลาที่เดินตอนนี้ ทุกวินาทีหมุนไป อย่างช้าๆกับความเหงา ภายใน หัวใจ
ถ้าในมุมผมคือ บรรยากาศเพลงหรือว่า เสียงหรือลายต่างๆที่เกิดขึ้นผมชอบ
อารมณ์มันมาละ
อารมณ์มันได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจับและจำไม่ได้เลยคือเมโลดี้
อันนี้คิดเหมือนผมเลยนะ
มันแบบคือเมโลดี้มันอาจจะเดินเยอะไปหน่อยคือมันไม่มีแบบเป็น motif ที่ ทำให้เราจดจำได้
motif ก็คือว่า ดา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 ห่รือตอบรับอะไรกันอย่างเงี้ย่ที่มันเป็นอะไรที่มันจะจำได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช ย้ำ ใช ใช่ อันนี้ผมจำเมโลดี้ไม่ได้แต่ผมรู้ว่าบรรยากาศมันดี
บรรยากาศมันมาแต่ของผมติดนั่นกับพี่พลนิดนึงคือโอเคท่อน
บรรยากาศมันดี
A B อะไรเงี้ยผมโอเคแต่พอถึงท่อนฮุกที่มันกำลัง
อ่า
ปึ๊บเหมือนจะบอกว่าอะไรไปอะไรสักอย่างเนี่ย
ไป
มันเหมือนมันตัวโน้ตเมโลดี้โน้ตของมันเหมือนมันถูกดึงกลับมาเป็นเหมือนเอ๊ะ
อ่า คล้ายๆ A
ตกลง A หรือเปล่า
เออใช่ใช่
แล้วด้วยที่ motif เขาอาจจะเป็น motif ที่กว้างมากไงมันอาจจะวิ่งยาวมากมันก็เลยอ่ะกลับมาอีกแล้วตอนแรกที่มันจะไปแล้วมันกลับมาอีกแล้ว
อ่ะยาวมาก ใช่ ใช่
พอไปฮุกเสร็จปุ๊บกลับมา A อ้าวเหมือนเดิมมันก็เลยกลายเป็น่ว่าเส้นตรงไปหน่อย
ใช ใช่ อันนึงไม่แน่นะ ถ้าย้อนกลับไปฟังดีมันอาจจะมาจากหนึ่งคือ progression chord
อืม
คือการวาง progression chord ในแต่ละท่อน
อ่าฮะ
ที่มันไม่ได้พาให้เมโลดี้เนี่ยท่อนฮุกมันสามารถไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นความจงใจของน้องที่อยากจะให้
ให้เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เป็นเล่าเรื่องอย่างนี้เรียบ
ให้มันถูกกดแล้วก็เล่าเรื่องก็ได้
ๆอ่ะก็ได้
เพราะจริงๆแล้ว ถ้าพูดไปแล้วบางเพลงในหลายๆเพลง
อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าท่อนฮุกจะต้องเป็นท่อนที่ เปิดเสมอไป
ขึ้นไป ใช่
บางเพลง ท่อน B ด้วยซ้ำ pre-chorus เป็นท่อนที่แบบปื
โอ้ใช่
๊ ด มันก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับแต่ถ้าเผื่อจากเมื่อกี้ที่ฟังเรารู้สึกว่ามันติดอยู่ตรงนี้นิดนึง
ครับ นิดหนึ่งนะครับผม
แต่ถามว่าบรรยากาศอารมณ์มันมาแล้วล่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยมีเสียงไวโอลินแบบ
มันรู้สึกละ ชอบด้วยดิ
ชอบผมชอบสายนี้อยู่แล้ว
ชอบด้วยดิ นะฮะ
โอเคยังไงก็ฝากน้องๆนะครับที่มีความสามารถแล้วก็มีเพลงของตัวเองส่งเข้ามา
ให้คะแนนก่อน
อันนี้เหรออันนี้ผมให้7
7นะก็ใกล้เคียงมีการพูดคุยกันถ้าได้พูดคุยกันปรับกันนิดหน่อยก็ได้ละ
ให้ 7ให้7 อ่า ใช
โอเค่นะฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี